ขึ้น 15 ค่ำ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 9 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง เนื่องใน
บรรยากาศภายในวัดพระเชตุพน
เฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ในปีพุทธศักราช 2568 ได้เวียนมาบรรจบครบรอบในโอกาสนี้เป็นบรมมงคลยิ่ง ในวันนี้นั้น อันดับแรกในเคารพเบื้องต้น เราขอกราบนมัสการถวายความเคารพ ซึ่งพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นต้นเป็นประธาน นบน้อมกราบองค์พระพุทธปฏิมากร พระพุทธรูป องค์พระพุทธเทวปฏิมากร อันได้ประดิษฐานตั้งไว้เป็นพระพุทธรูปประธานในพระอุโบสถ ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร นบน้อมกราบองค์พระพุทธปฏิมากร พระนอนไสยาสน์วัดโพธิ์ พระพุทธปฏิมากรทุกทุกองค์ อันได้ประดิษฐานตั้งไว้ในวิหาร ในศาลารายวิหารคด พระธาตุเจดีย์ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ด้วยความนอบน้อมในพระรัตนตรัย ในวันนี้เราขอกราบนมัสการถวายความเคารพ ในร่มบารมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานสงฆ์ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วสังฆมณฑลหนเหนือ คณะสงฆ์หนเหนือวันนี้ได้เมตตาเดินทางมาที่วัดพระเชตุพนอีกวาระหนึ่ง ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรด พระราชทานไฟพระฤกษ์และพระไตร ถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สืบพระชะตาหลวงแบบล้านนา เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา ในปีนี้ ซึ่งใน